สวัสดีครับ วันนี้ก็มีปลาค้าวดำนะครับ ไซส์ใหญ่กับปลากดคังไซส์ใหญ่มา ช่วงเที่ยงนี้นะครับ เดี๋ยวรอชมกันนะครับว่าเอ่อจะเป็นไซส์ไหนนะครับ เอ่อค้าวดำนี่พักมาประมาณสองเดือนกว่าๆแล้ว แล้วก็กดคังอยู่นานแล้วปลาแข็งแรงเขาก็เลยเอามาส่งให้นะครับ ช่วงเที่ยงเดี๋ยวเจอกันนะครับ มาแล้วครับ วันนั้นที่พี่พี่พี่เลือกโดนอ่ะ อย่างนี้แหละ
โอ้โห โดนนะพี่ปอเขาเอาหัวเขาไปแท้
ยังทำอะไรไม่ได้เลยนะ
ไหวเปล่า มันยกเมีย
ยกเมียเลยใช่ไหม
เนี่ยเนี่ยอุ้มแต่อุ้มแต่ผู้หญิงอุ้มปลาไม่เป็นเลยเนี่ย แป๊บนะพี่
โอเค เราพวิงเลย
คล้องนะ
ยังยังแมวแมวเปอร์เซีย
Much, much, much later.
อันนี้ก็จะเป็นปลากดคังนะครับไซส์ยี่สิบหกโล
อยากได้เออมาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มก่อนอุ้มก่อนอุ้มก่อน โอเคโอเค ใส่เลยใส่เลยใส่เลย
ดูนวดดิ
ใส่มาใส่มา ครับ
เข้าไปก่อน
โทษนะครับ ไปแล้วครับ โทษนะครับรอครับปลาครับ เอานี่เดินนี่เลยเดินนี่ ระวังครับระวังลื่นครับ โอ้ เทพาเล็กไปเลย
มันยาวดิลูก ว่าอะไรไม่ได้หรอก
ต้องสองคนสองคน
ระวังน้ำกระเด็นใส่นะคะ ลงมาทางนี้เลย
เฮ้ยกูไม่ได้ลงไปด้วยเลยเนี่ย ตอนมาก็ไม่เปียกนะ บ่อ red tail บ่อ red tail ไปบ่อ red tail เลย ขวามือ ระวังท้องระวังท้อง ยกยกกันยก ค่อยๆวาง
ลูกค้ามานิ้วแย่ได้บอกนี้
เอางั้นเลยเหรอ
แต่ไม่รับผิดชอบ เมตรเออตลอดตลอดนี่เนี่ยให้ร้านนี้เนี่ย เฮ้ยประตูดึงหาตัวดิ เดี๋ยวไปจะได้ไม่เปียก เม็ดเม็ดที่เม็ดก่อน ผมว่าเมียดูไม่ออก แย่นะนิ้ว เอาไหมเอาคนนะ
ไข่ลิ้นต้องมันได้แล้วแล้วก็ตัวเดียวนี้ใส่ตาแรกแรก
เล็กแล้ว